สวัสดีครับ วันนี้ผมไบรท์แบนแบ็กจะพาทุกคนมาสักการะองค์นาจา ที่ศาลเจ้าหน่าจาซาไท้จื้อ อ่างศิลา จังหวัดชลบุรีครับ เดินทางมาก็ง่ายครับ อยู่บนเส้นทางเลียบชายทะเลจากอ่างศิลาไปเขาสามมุข ไม่ไกลจากหาดบางแสนเลยนะครับ ขับรถจากสะพานปลาอ่างศิลาใช้เวลา สี่ นาทีครับ ขับรถจากจุดชมวิวยอดเขาสามมุขใช้เวลา แปด นาทีครับ ถ้าเดินทางจากกรุงเทพขับรถใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ เวลาทำการของศาลเจ้านาจานะครับ จันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น และวันเสาร์อาทิตย์ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับ ศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อนะครับ แต่เดิมเป็นเพียงศาลเจ้าเล็กๆ แต่ด้วยความเคารพศรัทธาของชาวบ้าน และผู้ที่มากราบไหว้ มีความเชื่อว่าจะให้โชคทางด้านการค้า ทำให้มีผู้คนเข้ามาสักการะมากมาย และได้ถูกพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ จนในปัจจุบันนะครับ กลายเป็นศาลเจ้าจีนใหญ่โตแบบนี้เลยครับ ศาลเจ้านี้นะครับ สร้างขึ้นประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยอาจารย์สมชายเฉยสิริ เป็นผู้ริเริ่มสร้างศาลเจ้านี้ขึ้นมาครับ จนเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์สมชายเฉยสิริ สร้างเป็นวิหารสี่ชั้นครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติครบรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ครับ วิหารแห่งนี้นะครับ ใช้เวลาก่อสร้างกว่า สี่ ปี งบประมาณในการก่อสร้างกว่า สามร้อย ล้านบาทครับ สร้างบนเนื้อที่ สี่ ไร่ สามารถถ่ายภาพบริเวณด้านนอกได้ แต่ด้านในศาลห้ามถ่ายภาพนะครับ ภายในศาลเจ้านาจานะครับ เป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพศักดิ์สิทธิ์ มาดูกันครับว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้าง ชั้นที่หนึ่งนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ครับ ที่มีปณิธานสำคัญในการช่วยสัตว์โลกทั้งหมดให้พ้นจากนรกภูมิ ชั้นที่สองนะครับ เป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพเจ้านาจาซาไทจือ ปางที่จำลองมาจากมณฑลเสฉวนประเทศจีนครับ ชั้นที่สามนะครับ เป็นที่ประดิษฐานขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นกษัตริย์ของเทพทั้งปวง ใครมาสักการะพระองค์ก็จะได้บุญบารมีมากครับ ชั้นที่สี่นะครับ เป็นที่ประดิษฐานองค์พระประธาน หรือองค์พระศรีสักยมุนีพระพุทธเจ้า นอกจากนี้นะครับ ยังเป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา ไท่สวยเอียะ หกสิบ องค์ รวมถึงองค์เทพจันทราและเทพแห่งความรักอีกด้วยครับ สำหรับองค์เทพเจ้าหนาจานะครับ มีความเชื่อกันว่า เป็นเทพแห่งความสำเร็จ เป็นผู้ประสาทพรทั้งสี่ประการ อันได้แก่อายุ วรรณะ สุขะ พละ ผู้ใดทำการสักการะบูชาจะอุดมไปด้วยโชคทรัพย์ มีชัยชนะไปทั่วทุกสารทิศ อาคารต่างๆนะครับ จะสร้างด้วยศิลปะแบบจีน มีความวิจิตรงดงามของสถาปัตยกรรม มีรูปปั้นเทวรูป มีองค์เทพเจ้าปางต่างๆมากมายให้บูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ศาลเจ้านาจาซาไทจือ ปัจจุบันได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว แวะมากราบไหว้สักการะเทพเจ้าต่างๆ และไหว้เสริมบารมี แก้ปีชง ขอพร รวมถึงชมความงดงามของวิหารอันสวยงาม จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำ ที่ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะเข้าไปสักการะนะครับ
มีพระพิฆเนศด้วยเหรอ ใช่พระพิฆเนศด้วย อ๋อนี่แต่ละวัน
ต่อไปเรามาหาที่เสี่ยงเซียมซีกันครับ
เสี่ยงเซียมซีที่โต๊ะเบอร์หกอ๋อเจอละ นี่จุดที่หก
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย